เอาวะหลวงพ่อตัวเถิกเลยนี่ ฮะ
โอ้ยไก่แห้งผดแล้วเนาะ
เอาแบบไปเลี้ยงน้ำไปอยู่วัดไปขอวัด
ซื้อบางอย่างบัดนี้
มีอัน ลูกน้องเป็นหมานี่ดีกว่ามีลูกน้องมาหมาเด้อ งานบอกเขาพูด
ขึ้นวงการแล้ว บ่เถียงพอบ่เถียงของก็บ่รักพูด
นี่ เอาไว้ไปเที่ยวต่อไปมันได้เป็นหมู่เป็นพวกเป็นเด็กขอวัดขอว่า
มีคนขิวคือก็หมาอยู่วัดที่หมด
บ่
มีหมาเป็นเพื่อนที่ว่ามีเพื่อนหมา
ไป บ่ มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนว่าหมา มันถือหลายองค์อยู่แล้วบุโหได้มีเพื่อนเนี่ย โอ้ยเอาตา
เอานะเอาไปส่งเจ้าของร้านค้าให้ด้วย
เอาไปส่งเจ้าของร้านค้าเด้อ
ติดตาม
สนิทกับผมร้านนี้
โอ้ยมันน่ารักอยู่เลยอยากได้ไปด้วยอยู่แต่มันเดินธุดงค์
อยากไปกับพระไม่ใช่
อยากเอาไว้ไปเป็น ให้ท่านพระครูโอภาส เอาไว้เป็น ลูกน้อง
เดี๋ยวก็มูเว้า
เป็นหมู่เว้าหมู่ปาก
นี่มา